น้ำพริกกบนี่เดี๋ยวเอากบปิ้ง เออ
ว่า
แอน พี่กัน
นี่คือกับว่ามุดเข้า
ตอนต่อไปครับ มะเขือแจ้เอาไปมกครับ แล้วก็คานี่คา หัวคาเอามกคามกคาครับนี่มกเลย นี่กบสุกแล้วกบสุกแล้วอบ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  เราครับเดี๋ยวไปตำกันเลยครับผม เอาละครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่กบนี่เราไปปิ้งมาเรียบร้อยแล้วครับสุกแล้วเนาะปิ้งจนสุกแล้วครับ นี่ก็ คานี่เอาไปมกมาแล้วจนสุกแล้วครับหอมเตรียมต้องอันนี้อ่ามะเขือแจ้จีมาเอามกมาครับชอบนักก็ใส่นักชอบน้อยก็ใส่น้อยแล้วตามใจนะครับ พริกแห้งครับสักเจ็ดแปดเม็ดครับแล้วก็เกลือครับเอาละมึงเอียครับเดี๋ยวเรามาตำกันเลยครับผมมาลุย นี่ครับตำพริกเรียบร้อยแล้วครับเนาะตำพริกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ฉีกจิ้นกบเข้าใส่เลยนี่ครับกบปิ้งเขา ฉีกจิ้นกบเข้าใส่เลยครับผม ลุยเลยครับผมกบเขา ชำแหละเนื้อแล้วครับ ใส่จิ้นออกเป็นน้อยปิตีนปิตีนน้อยครับเดี๋ยวเรามาใส่โคกตำนะครับ เอาเลยลุย ตำเลย เอาหมดแล้วครับครับตำได้ตีแล้วครับอันต่อไปก็เอาผงชูรสใส่เหี่ยน้อยเอาแหละผงชูรสว่าจะจิ้มครับว่าจางอย่างชอบอย่างก็ใส่เข้าไป อืมถ้าจางเกลือก็ใส่เกลือครับโอเคครับผมใส่อีจับพอดีแล้วครับผม อันดับสุดท้ายครับผม <coughs> ผักต้นหอมผักชีครับใส่ไปเลยโซะไปเลย ต้นหอมผักชีก็โซะไปเลยครับ นี่ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เอาละเป็นอันเสร็จพิธีครับผมเรียบร้อยครับน้ำพริกกบเฮา ขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาต้มผักครับลวกผักกับครับนี่มันมีผักอย่างพองเก็บเอาตุ่มบ้านเฮานะครับยอดผักไม้บ้านเฮาเนี่ยครับผม นี่ หอยก็มี เป็นยอดกันกระทกโลกมะเขือ ผักกาดขาวครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลวกเอามาต้มกันเลยครับ โอเคครับผักลวกเรียบร้อยแล้วก็ผมปิดไฟเลยบ๊อบอืมดันดันดันเรียบร้อยแล้วครับผมนี่คือโฉมหน้าของน้ำพริกกบครับผม นี่โอ้ต้นครับนี่ครับ นี่ครับผักลวกวันเฮาวันบ้านเฮาครับเรียบร้อยแล้วครับผมลองไปเยอะไปกินพอนะครับเนื้อรับรองอร่อยแน่นอนครับน้ำพริกกบครับผม เอาครับเมนูใหม่ล่าสุดของผมเลยครับวันนี้ครับเอาติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวรายละเอียด เครื่องปรุงอย่างอยู่ใต้คลิปนะครับเนอะไปดูติดตามใน YouTube มือกันครับผมเนอะสบาย บายบายครับผมอุ้ยทำไรปุ๊เดี๋ยววันนั้นโปรแกรมเข้านะ นี่นี่ดู นี่ครับดูอืม อืมเหมาะเหมาะเหมาะ